เลขเบอร์โทรอัปมงคลใครที่มีเลข6886อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เป็นเลขตัวติดกัน ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการถูกหลอกให้รักก็ได้ถูกหลอกให้เสียตังค์ถูกหลอกให้ลงทุนถูกหลอกให้ผิดหวังใครที่มีเลขชุดนี้อยู่ในหลายๆคนครับดูภายนอกเป็นคนที่ ดูภายนอกเนี่ยเป็นคนเหมือนเจ้าชู้นะครับเป็นคนที่ทันต่อโลกเป็นคนที่มีความสนใจเรื่องการเงินการทองการลงทุนอยู่ตลอดนะครับดูภาพรวมเหมือนเป็นคนเอาตัวรอดได้นะครับอาจจะเป็นคนเก่งเป็นที่เคารพของเพื่อนๆแต่ภายในใจลึกๆครับบ่อยครั้งมีบาดแผลในใจนะครับเช่นถูกคนรักหลอกมีความรักทีไร มันบอกใครไม่ได้แฟนนอกใจนะครับหรือเราไปลงทุนทำธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ตอนแรกๆมันดีนะครับดีไปสักพักหนึ่งมันเริ่ม รู้ตัวอีกทีหนึ่งถูกหลอกแล้วพอลงทุนไปเยอะๆขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่มีเลข6886นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไม่ได้เวลาลงทุนทำธุรกิจการให้ ใส่ใจลงไปเยอะๆคำว่าใส่ใจคือใส่ใจในการดูแล ส่วนในเรื่องความรักเองก็ให้เพิ่มฟิลเตอร์ในเรื่องของการระมัดระวังตัวให้มากหน่อยอยากดูดวงอยากสักยันต์อยากดูฮวงจุ้ยหรืออยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับปรึกษากันครับสวัสดีครับ